จ้าบุญช่วยทำอะไรวะ ยิงอะไร เอ็งจะทำอะไร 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 ที่ไหน ไปหาที่ไหน เอ้า อะไรของมันวะ เจ้าอาการหนักนะเจ้าบุญช่วย ดีๆ นะ องค์ราชาเมืองลับแลข้ารู้ ถ้าเจ้าเป็นอย่างเงี้ย เขาคงผิดหวังกับตัวเจ้าน่าดูเลย
ข้าจะไปหาหญิงสาว
ลงไปทางโน้น
หญิงสาวข้าอยู่ไหน
ลงมา โยนดิ โยนข้าเลย ถ้าเจ้าอยากจะทำอะไรข้าโยนเลย เอฟซีดูนะ เจ้าบุญช่วยมันเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่หัวไวหลักแหลมนะ แต่วันนี้กลายเป็นคนโง่ เพราะว่าโดนหญิงผีสาวคนนั้นหลอก พี่ FC ดูนะ นี่คือตัวอย่างคนที่ไม่ดี
ไป ออกไป อย่ามายุ่งกับข้า
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย อยู่กับผมนะครับ แฝดใหญ่ วันนี้ผมจะพาพี่ๆ น้า FC ทุกท่านเลยนะฮะ ไปหาเจ้าบุญช่วยหรือเจ้าตัวประหลาดที่ทุกคนรู้จักและคุ้นเคยกันดี วันก่อนผมมาหาเจ้าบุญช่วยนี่แหละ แต่ผมดันไปเจอน้องคนหนึ่งตามผมมา ผมก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปน้องคนนั้นเป็นไง ชื่อไอ้ทิศนะ น้องทิศก็เรียกก็ว่าได้ เพราะว่าน้องเพิ่งอายุประมาณ ถ้าผมเดาอะ น่าจะประมาณ 13-14 ปี ไม่เกินนั้น หรืออาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่า แต่น้องแบบเป็นคนตัวเล็กหรือเปล่า ดูจากลักษณะภายนอกอะ เป็นเด็ก เป็นคนมีกล้ามอะพี่ มีกล้ามมีเนื้อ เหมือนเดินป่าหรือแบกของหนักบ่อยหรือเปล่า ก็มีส่วนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปดูไปเยี่ยมเจ้าบุญช่วย เพราะว่าครั้งก่อนไม่เจอมัน ตอนนี้ผมไม่สามารถจะรู้เลยว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ หรือว่ามันจะเป็นไงบ้าง ที่เคยเจอมันหลงหญิงสาวปริศนาในซากไม้อะ นั่นก็ถือว่าแย่นะ แล้วมาไม่เจอมันอีกยิ่งแย่ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันโดนหลอกมันโดนอะไรหรือเปล่า ซึ่งหญิงสาวในซากไม้ ผมคิดว่าเป็นผีป่ามากกว่านะ ผีป่าสาวที่หลอกล่อมันให้แบบให้หลงให้เป็นทาสรับใช้ของเขาอะพี่ บางทีมันอาจจะโดนเขาสูบเลือดสูบเนื้อจนต้องหมดลมหายใจแล้วก็ไปเป็นทาสรับใช้เขาแบบในอีกโลกหนึ่งอะ นี่ก็เดินไปเปิดคลิปไปพี่ FC ได้เห็น มุมมองใหม่ๆนะในการเปิดคลิป ไม่อยู่เฉยไม่นิ่งเฉยแล้วก็ไม่นั่งเปิดคลิปอย่างเดียว เดินไปพูดไป ก็ฝากพี่ FC ที่ดูคลิปนี้นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ทุกคนแล้วก็ ฝากติดตามน้องชายผมทีนะพี่กิตพาไปเรื่อย ใครที่ยังไม่ติดตามก็รบกวนพี่ FC นะครับผมไปติดตามให้ทีเดี๋ยวผมแปะรูปภาพแปะหน้าโปรไฟล์ให้พี่ FC ได้เห็นว่าช่องน้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะชื่อนี้ชื่อนี้โอเค เดินทางครับผมเดี๋ยวไปถึงที่เจ้าตัวประหลาดแล้ว ค่อยว่ากันอีกทีทุกคน let's go พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ ครั้งก่อนที่ผมมาเส้นเนี้ยแล้วก็ผมได้ยินเสียงเหมือนมี ใครเดินตามเสียงมีการย่ำเท้าเดินตามหลังผมแต่ผมหันไปก็ไม่เจอ จริงๆแล้วมันเป็นน้องที่ผมบอกชื่อไอทิศอะพี่ชื่อน้องทิศนะ เนี่ยมันเดินตามผมพี่ เดินตามผมแบบได้แบบเนียนมากผมมองไม่เห็น เหมือนเดินไปแล้วก็พลางตัวหลบหลังต้นไม้หลังหินเอ่ยเนี่ย ทำให้ผมมองไม่เห็นมันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะผมไปส่งมันก่อน มาส่งที่เดิมตรงนี้แหละ แล้วน้องก็กลับไปคนเดียวแล้วก็ผมก็ไม่ตามไปเพราะคิดว่า ให้ความส่วนตัวน้องไป แล้วก็ถ้าน้องอยากจะบอกว่าอยู่ไหนจริงหรือว่า อยากจะบอกความจริงเลยกับผมอ่ะน้องก็อยากจะมาบอกเอง ผมเชื่อว่าแบบนั้นนะทุกคนนะ ไป จะไปหาเจ้าบุญช่วยกัน เสียงอะไรเขียดร้องดังมากเลยอะ พี่ๆนะครับตอนนี้ ผมก็ มาถึงจุดที่ เจ้าบุญช่วยพักอาศัยอยู่แล้ว แต่ผมยัง ไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่เจอวี่แววของเจ้าบุญช่วยเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ปริมาณน้ำที่อยู่ที่นี่ก็เริ่มจะลดลงเรื่อยๆนะทุกคน นะทุกคนดูดิ เริ่มจะแห้งลงเรื่อยๆ แล้วครั้งก่อนที่ผมมา ครั้งแรกๆผมเจอมันเลยนี่ ท่อนไม้ท่อนนี้แหละที่มันกอดจูบลูบคลำ ผมไม่รู้ว่ามันทำไมไม่ทำไมนะแล้วก็ผมไม่รู้ว่าใครหญิงสาวคนนั้นอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่าหรือเป็นวิญญาณหญิงสาวที่อยู่ละแวกนี้น้ำตกแห่งนี้ แต่โดน เจ้าบุญช่วยโดนหลอกว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า มันถึงมากอดมาจูบมาลูบมาคลำต้นไม้ต้นนี้น่าดูเลยนะ แล้วก็ผมได้เห็นว่ามันนั่งพิงหญิงสาว ปริศนาคนนั้นที่นี่เลยพี่ FC มันบ้าไปอย่างทุกคนนะแล้วมันห้ามไม่ให้เราเข้ามา ไม่ให้เข้ามาหามันจุดนี้เลย อาการมันหนักนะพี่บอกเลย บุญช่วย เจ้าบุญช่วย ไปไหนวะเฮ้ย หายหน้าหายตาไปเลย เจ้าบุญช่วย ใต้รากไม้จะมีน้ำไหลอยู่นะ เสียงดังมากเลย เจ้าบุญช่วย ตัวประหลาด มันย้ายที่อยู่หรือเปล่าวะทุกคน บุญช่วย น้ำไหลเสียงดังมากเลย เฮ้ย เจ้าบุญช่วย อะไรวะ เฮ้ย ทุกคน มันอยู่นู่น เจ้าบุญช่วย ทำอะไรวะ ยิงอะไร เอ็งจะทำอะไร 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 ที่ไหน ไปหาที่ไหน เอ้า อะไรของมันวะ เจ้าอาการหนักนะเจ้าบุญช่วย เฮ้ย ทำอะไรของเอ็งเนี่ย อย่าบอกมันจะกระโดดเหรอ พี่ๆ มันคิดอะไรอยู่วะ เจ้าบุญช่วย มันไม่ดีนะ เจ้าทำอย่างเงี้ย บอกให้
อยากเจอหญิงสาวของข้า
นี่มันไม่ใช่ปัญหาที่ดีนะ เจ้าจะกระโดดเหรอ
ข้าจะไปหาหญิงสาวข้า
เอาไปปลอบ กอบใจมัน ปลอบมันก่อน กอบมันก่อนทุกคน กอบมันก่อนนะพี่นะ ไม่ได้ ผมไม่อยากให้มันคิดอะไรแบบนี้ทุกคน เจ้าบุญช่วยใจเย็นๆ คุยกันก่อน เจ้าคิดดีๆ เจ้าทำอะไรอะ เจ้าจะทำอะไรบุ่มบ่ามนะ มันไม่ดีนะเจ้าบุญช่วย หญิงสาวอะไร อะไรของเจ้า
หญิงสาวบอกข้าให้ข้าไปตามหา
ให้เจ้าตามไป
ไป
ตามไปไหน
ตามไปหาหญิงสาวของข้า
เจ้าคิดดีๆนะ นางไม่รักเจ้าหรอกนางหลอกเจ้า
นางไม่รัก
เจ้าคิดดีๆนะเจ้าโดดมา หน้าเจ้าแหกแน่
ข้าไม่กล้า
ถ้าเจ้าจะไม่ตายแล้วเจ้าจะพิการ
ข้าไปหาหญิงสาวของข้า
ทุกคนมันคิดบ้าๆอยู่นะไอ้บุญช่วยมึงอยากคิดอย่างนี้ ลงมา
ไป
หญิงสาวมึงเป็นผีหรือเปล่า
ไม่ใช่ เจ้าอย่ามาพูดจาอย่างนี้กับข้า
เจ้ากระโดดโดดเราจะโดดไหมถึงน้ำนะ
เจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ดีๆนะ องค์ราชาเมืองลับแลถ้ารู้ถ้าเจ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาคงผิดหวังกับตัวเจ้าดูเลย
ข้าจะไปหาหญิงสาว
ลงไปทางโน้น
หญิงสาวข้าอยู่ไหน
ดูมันทุกคนดูมันนะ มันแบบ หัวปักหัวปั๊มนะ เจ้าบุญช่วย
นางมาอยู่กับข้า
ลงมา
และในวันนี้นางก็ไม่อยู่กับข้า
ลงมา เจ้าบุญช่วยเขาบอกเจ้าลงมา
ข้าไม่ลง เจ้ามีพิษอะไรมาสั่งข้า
ข้าเป็นเพื่อนเจ้าไง เจ้าจำไม่ได้หรอว่าข้าเคยอยู่กับเจ้านานแค่ไหน คนช่วงจะคิดบ้าๆนะทุกคนเห็นไหม มันคิดอะไรไม่ดีนะทุกคน เจ้ามันช่วยลงมา
ข้าไม่ลงข้าจะอยู่ที่นี่
หญิงสาวเจ้าไม่กลับมาหาเจ้าก็จะตามมาทำไมอ่ะ
นางบอกนางจะมาหาข้า
นางโกหกเจ้า
เจ้าอย่าขึ้นมา
ลงมา อย่า
เจ้าอย่ามา
เจ้ามันช่วยอย่าลงมา
ข้าไม่ลง
ลงมานี่
เจ้านั่นแหละออกไปจากที่ของข้า
กระโดดดิกระโดดให้ถึงน้ำ เจ้ากระโดดกระโดดให้ถึงน้ำนู้นนะ
เจ้าอย่ามาสั่งข้า
เจ้าใช้ชีวิตเหรอ นะเพียงเพราะว่า ผีสาวคนนั้นไม่มาหาเจ้าเจ้าไปใช้ชีวิตนี้ให้นางสนใจเจ้าเหรอ
เจ้าอย่าเรียกนางว่าผี
ลงมา
ออกไป
เพราะเจ้า รักชีวิตตัวเอง
ออกไป
บอกให้ลงมา
ออกไปจากที่ของข้าอย่ามายุ่งกับข้า
เจ้าบุญช่วย
อย่ามายุ่งกับข้า
ลงมา โยนดิโยนเขาเลยถ้าเจ้าอยากจะทำอะไรข้าโยนเลย
เจ้าออกไป
FC ดูนะ เจ้าบุญช่วยมัน เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่หัวไวหลากแหลมนะแต่วันนี้กลายเป็นคนโง่ เพราะว่าโดนหญิงผีสาวคนนั้นหลอก พี่ FC ดูนะนี่คือตัวอย่างคนที่ไม่ดี
ไปออกไปอย่ามายุ่งกับข้า
กระโดดสิข้าเห็นเหมือนกันถ้าเจ้ากล้าจริงก็กระโดดดิ
เจ้าอย่ามาสั่งข้าออกไป กลับไปที่ของเจ้าอย่ามายุ่งกับข้า
เจ้าคิดดีนะถ้า เจ้าโดดไปแล้วเจ้าไม่ตายเจ้าพิการคิดดีๆเจ้าทรมานแค่ไหน คิดดีๆเจ้าบุญช่วย
ออกไป
ถ้าเจ้ายังเห็นข้าเป็นเพื่อน เจ้าเห็นข้าเป็นเพื่อนอยู่ก็เห็นแก่ข้าแล้วก็ต้นไม้ที่เป็นเพื่อนเจ้านะ ต้นไม้คงเสียใจถ้าเจ้าเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าไม่รักชีวิตตัวเองนะ ต้นไม้คงรู้สึกผิดมากเลย เจ้าพี่ดีเจ้าบุญช่วยคิดดี เพราะข้าอยากจะช่วยเจ้านะ
อย่ามายุ่งกับข้าออกไป
แต่เจ้าทำตัวเอง
ข้าดูแลตัวข้าเองได้
จริงเหรอบุญช่วย ถ้าเจ้าดูแลได้เจ้าคงไม่เป็นอย่างนี้นะ ลงมาเถอะตามข้ามา เจ้าได้ถ้าเจ้าอยากได้ข้าช่วยหา เจ้าอย่างงมงายดิเขาไม่ใช่ไม่มีชีวิตจริงหรือเปล่า แม่นางที่เจ้าตามหาเนี่ยที่เจ้าเพ้อฝันเนี่ยแม่นางมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
นางมา
ข้าไม่อยากจะขัดศรัทธาเจ้าหรอก คิดให้ดีแล้วกันเจ้าบุญช่วย
มาหาข้า พอเจ้ามานางก็ไม่มา เป็นเพราะพวกเจ้าที่มาแล้วนางไม่มาหาข้า
เจ้าบุญช่วยเจ้าคิดดีๆนะ ข้าหวังดีกับเจ้าข้ามาหาเจ้าเพื่ออยากช่วยเจ้าไม่ใช่อยากให้เจ้ามาเป็นแบบนี้ เจ้าคิดดีนะเจ้าบุญช่วย ข้าหวังดีกับเจ้าเจ้าบุญช่วยคิดเอาแล้วกัน หญิงสาวที่เจ้าเพ้อหาเขาอาจจะไม่มีตัวตนก็ได้แค่เป็นภาพลวงตาหรือเป็นแค่วิญญาณสาวก็ได้วิญญาณผีสาวที่ต้องการให้เจ้าเป็นทาสรับใช้
นางบอกนางรักข้านางอยากอยู่กับข้า
ถ้านางรักเจ้าจริงนางจะให้เจ้าตายทำไมอ่ะนางต้องอยู่ให้เจ้าอยู่แบบใช้ชีวิตที่มีความสุขดิ คนรักกันไม่ต้องการให้อีกคนหนึ่งตายหรอกเจ้าบุญช่วย
นางบอกนางอยากอยู่กับข้าไง ข้าอยากอยู่กับนาง
อยากอยู่ด้วยกันก็ให้เขามาหาเจ้าดิเจ้าจะไปหาเขาแบบนี้ทำไมอะ
ก็เจ้ามาไงนางเลยไม่มาหาข้า
เกี่ยวอะไรกับข้าข้าแค่มาเยี่ยมเจ้า
เจ้ามา นางกลับไม่มาหาข้า
ไม่ใช่ละเจ้ามันช่วยเจ้า อันนี้คือเจ้าเหมือนโดนปั่นหัวละ เจ้าโดนปั่นหัวเจ้ามันช่วยเชื่อข้าดิ หรือว่าไม่ก็เจ้าคิดไปเองอะ ลงมาเจ้ามันช่วย
ไปไหนข้าจะรอนางที่นี่
อ๋อจะรอนาง
นางให้รอที่นี่
แล้วเมื่อกี้เห็นเจ้าทำท่าจะกระโดดอ่ะ
ข้าไม่ได้กระโดด
คิดดีๆเจ้ามันช่วย
ดูนาง
เจ้าเป็นแบบนี้เชื่อเหอะเจ้าเวรกรรมติดตัวเยอะ ผู้ข้าเคยช่วยอะไรเจ้าไว้เจ้าไม่จำเลยเหรอ ลงมาเจ้ามันช่วยเชื่อข้าเถอะลงมาอยู่ข้างล่างอะไรเนี่ยไม่ต้องอยู่ข้างบนหรอก
ข้าไม่ลง ข้าจะรอนางที่นี่
เขาเรียกว่าเจ้านี่ถือว่ามันเกินกว่าเหตุนะอย่างเงี้ยเจ้ามันช่วย เขาว่ามันเกินกว่าเหตุนะ เจ้ามันช่วยลงมา ลงมา ลงมาแล้วมันช่วย
ข้าไม่ลง
เป็นกรรมนะเจ้ามันช่วยถ้าเจ้าทำเงี้ยมันเป็นกรรมเยอะ
ข้าจะอยู่ที่นี่ จนกว่านางจะออกมาหาข้า
ลงมาเถอะเชื่อข้า
ข้าจะรอนาง
ลงมาข้าเป็นห่วงเจ้า
นางบอกนางจะกลับมาหาข้า
เจ้าไม่ลงข้าจะอยู่กับเจ้าเนี่ย
อย่ามายุ่งกับข้า อย่าเข้ามา
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก
ออกไป
เอ๊ะ อย่าทำข้า อย่า
อย่าเข้ามายุ่งกับข้า
วางลง ข้านั่งนี่เฉยข้าไม่ยุ่งเจ้า
อย่ามายุ่งกับข้าออกไป
โอเคดีเจ้ามันช่วย
ออกไปอย่ามายุ่งกับข้า
เจ้าใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยเจ้ามันช่วย
เจ้าอย่ามายุ่งกับข้า ข้าจะอยู่กับนาง เจ้าอย่ามายุ่งกับข้า
เจ้าดูนะ แท่นหิน ยังแตกยังเสียอย่างนี้เลย แล้วเจ้าร่างกายเจ้าตกไปอ่ะคิดดูมันจะเป็นอะไรบ้าง
อย่ามายุ่งกับข้าไม่ต้องมาสอนข้า
ข้าอุตส่าห์เป็นห่วงเจ้ารีบมาดูเจ้าเจ้ากลับปฏิเสธความเป็นห่วงข้า
ไม่ได้ ข้าอยู่กับนาง
นางตายแล้วเปล่า
นางไม่มาหาข้า
เดี๋ยวน้องก็มาเจ้าก็รอนี่ใจเย็นดิ เจ้าโดนของหรือเปล่าเนี่ยจะมันช่วย เจ้ามันช่วย เจ้ามันช่วย เจ้าโดนของหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่ได้พูดจ้า ข้าจะรอนางที่นี่ เจ้ากลับไปได้เลย
ข้าไม่กลับจนกว่าเจ้าลงไปข้างล่าง ถ้าเจ้าลงไปข้างล่างข้าถึงจะยอมกลับ
ข้าจะอยู่ที่นี่
ถ้าเจ้าเป็นแบบนี้ข้าจะบอกองค์ราชาเมืองลับแลให้มาจับตัวเจ้ากลับไป เพราะเจ้าคลั่ง ไม่เหมือนเดิม เจ้ายอมไหมถ้ายอมลงไปข้างล่างข้าจะไม่ฟ้ององค์ราชา
ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าจะรอนางอยู่ที่นี่ ข้าบอกแล้วไง พวกเจ้าชอบมาวุ่นวายกับข้าข้าอยู่ของข้า
พวกข้ามาช่วยเจ้าต่างหาก มาช่วยเจ้าตาสว่างมากกว่า เจ้าเองแหละที่คิดไปเองว่าพวกเจ้าวุ่นวาย ทั้งที่เมื่อก่อนเจ้าก็ไม่ใช่อย่างนี้
ข้ารออยู่ที่นี่ข้าไม่ไปไหน
เจ้าไม่โดดใช่ไหม
ข้าไม่รถ ข้าจะรอนางที่นี่
โอเค งั้นก็ ข้าคงเอาเรื่องนี้บอกพระราชาเมืองลับแลแล้ว ว่าเจ้า
เจ้าจะทำอะไร
ทำตัว
เป็นเรื่องของเจ้า
ไม่ดี โอ้เจ้ามันช่วยมันไม่ยอมลงนะ พยายามไปขึ้นไปข้างบนอีกต่างหากก็แล้วจะมาแล้วกัน ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพระราชาเมืองลับแลให้ทหารมันเอาตัวมันกลับไปถ้ามันยังอยู่นะ จะมาช่วยจำไว้เลยนะ เมื่อข้าคุยเขาจะดีเจ้าจะดีแล้วเจ้าไม่ฟังก็ คงไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ผมรอดูมันก่อนแป๊บนึง ครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ พี่ๆ FC ทุกคน เจ้าบุญช่วยก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ผมก็คิดว่ามันคงไม่โดดหรอก แต่ถ้าผมกลับไปก็ไม่รู้นะ แต่ที่สำคัญผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกพระราชาเมืองลับแล ให้รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่แล้วก็มันเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กันว่ามันจะเป็นไงต่อถ้าผมเอาเรื่องนี้ไปบอกพระราชาเมืองลับแล ผมคิดว่าอย่างแรกคือโดนลงโทษแน่ มันหลงหญิงสาวหัวปักหัวปำนะ แต่ผมต้องทำ ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ มันอาจจะไม่รอด เพราะว่ามันกีดกันไม่ให้พวกเราเข้าไปหามันเลย ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจแล้วก็ให้มันหายจากการที่มันโดนแบบนี้นะ ครั้งก่อนที่ผมมากับเล็ก ที่เล็กมากับน้องชายผมที่เอาผ้ายันต์แปะหัวมัน มันก็ไม่หายนะ เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีขึ้นนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวรู้จักกัน เดี๋ยวรู้กันแล้วจะเป็นไง ถ้าคนลับแลมาลากตัวมันกลับไป ไปทุกคน ผมขอปิดคลิปแล้วกลับไปบอกน้องชาย ให้น้องชายบอกคนพระราชาเมืองลับแลก่อน ไปครับผม